สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทำ สวนหย่อม นะ กัน ไก่นะครับไม่รู้ว่าจะกันได้ แค่ไหนนะครับไม่รู้ว่าจะบินเข้ามาเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็ดีกว่าไม่ทำซะเลยนะฮะ น่าจะบินเข้ามาได้อยู่เพราะว่ามันยังต่ำอยู่นะฮะ ถ้าสูงระดับนี้น่าจะโอเคอยู่ เมื่อคืนครับ ฝนตกลมแรงนี่อันนี้ครับ ตอนมื้อเช้าเขาเรียกว่าก้ามปูหลุดมื้อเช้านี่โอ้โหหลุดกระจุยกระจายเลยนะต้องทำใหม่ ก็ใครที่สนใจต้นไม้ก็มาเลือกชมได้นะครับ